Happy birthday to you. Happy birthday. ร้องทำไมอ่ะ มานี่เร็วร้องทำไม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาซื้อ cake ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้ำเพชรกัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้ำเพชรน้อยใจนะคะ ที่แบบพี่จิ๊บอะจะไม่ได้เหมือนไม่ได้อยู่วันเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาร้องไห้ด้วยนะทุกคน วันนี้พี่จิ๊บจะพาพี่เจลมาเลือก cake วันเกิดให้น้ำเพชร เราจะซื้อ cake s&P นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในตู้กันเลย cake น่ารักมากค่ะ อันนี้ cake ไอรอนแมน cake เจ้าหญิง อันนี้น่ารัก cake อันนี้น่าอร่อย S&P แล้วก็ cake โพนี่เราเคยซื้อไปแล้วเมื่อปีนู้นหรือเราเคยซื้อให้พี่จิ๊บนั่นแหละ cake เสือก็น่ารักนะ นี่ cake หน้ามันเป็นหน้าคนน่ะ
น่ารักมากเลย
โพนี่น่ารัก ทุกคนคิดว่าน้ำเพชรจะชอบอันไหนอ่ะ น้องๆชอบอันไหนกันบ้างคะอย่าลืมกดไลค์มาเยอะๆนะ พี่จิ๊บชอบ Star Wars น่ารักอันเนี้ยน้ำเพชรจะชอบสีฟ้าม่วงเห็นไหมก็จะมีอันเนี้ย Star Wars ที่แบบรูปโลกรูปดวงดาวนะคะ แต่มันเหมือนแบบกับเด็กผู้ชายไปเนาะ แล้วก็มีอันนี้โพนี่ แต่ว่ามันเราเคยซื้อไปแล้วไง พี่จิ๊บก็มองว่ามีอันนี้ที่น่ารักเด็ก
อันนี้เด็ก
กับอันนี้
มงกุฎ
มงกุฎ เราจะเอาอะไรนี่ อันนี้ก็น่ารักทุกคนดูดิ ไดโนเสาร์
จระเข้
จระเข้ หมดแล้วเฮ้ยข้างในเขามี cake ไดโนเสาร์ด้วยนะ
ไหน
เห็นไหมมันเป็นภูเขาไฟอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อ จะเขียนเป็นตัวเต็มหรือตัวย่อเนี่ย เอาตัวเต็มหมดเลยอย่างนี้
อ่าฮะ
ทุกคนเราได้ cake แล้ว Happy Birthday น้ำเพชร
น่ารักนะ
น่ารักอะ น่ารักมากเลยเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์น้ำเพชรกันนะคะ ทุกคนเราซื้อ cake ไปในราคา 501 บาทค่ะ เพราะว่าเราเอาคะแนนนะคะ ลดราคาไป นี่ถูกลงไปเยอะเลย100 กว่าบาทแน่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำเพชรจะเห็น cake แล้วจะเป็นยังไงนะคะ
ยังไงรู้สึกยังไงงูเข้าบ้าน
ก็บอกใหญ่แล้ว
อ๋อหนูกลัวไหม กลัวเหรอถ้าเกิดมันอยู่ในห้องน้ำแล้วเราจะทำยังไงกันน่ะ ห้องน้ำในบ้านในครัวเราอะแล้วเราจะอาบน้ำกันยังไงอะ อ้าวไม่ได้อาบน้ำแน่เลยอะ
Happy birthday to you. Happy birthday. ร้องทำไมอ่ะ มานี่เลย ร้องทำไม บอกอีกก่อนร้องทำไม นี่ไง ออกมา ออกมาเร็ว ออกมาตรงนี้เร็ว ออกมาจากห้องน้ำก่อนร้องทำไม ทำไมร้องไห้เลยร้องทำไมคะ ฮะร้องทำไม ไม่ต้องร้องนี่ไงร้องเพลงวันเกิดดีกว่าเร็ว Happy birthday
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday to you แล้วอธิษฐานแล้วเป่าเลย อธิษฐานก่อน ชอบไหมชอบ cake วันเกิดไหมคะ ชอบแล้วร้องไห้ทำไมอ่ะ ฮะ กลัวเพราะตอนนี้นะคะเรามีงูอยู่ในบ้านแต่ว่าเรายังไปหางูกันไม่ได้เพราะว่าเนี่ยมีแต่ผู้หญิงแล้วก็เด็กเราต้องรอคนโตมาก่อนนะคะพี่จิ๊บก็เลยปิดประตูไว้หมดเลยแล้วก็ขังงูไว้
ใช่ค่ะมัน
<laughs> สุขสันต์วันเกิดน้ำเพชรอายุกี่ขวบแล้วคะ8 ขวบแล้วน้องกดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยนะคะนี่ดีใจไหมพี่จิ๊บซื้อ cake มาเซอร์ไพรส์ ที่สำคัญทุกคนเขามีของขวัญให้น้ำเพชรด้วยนะ พี่เอกับพี่เจลก็มีของขวัญให้ด้วยนะอยากรู้ยังว่าคืออะไร อยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปเอา cake ไปวางก่อนดีกว่าค่ะ นี่ ไหนดูดิชอบไหม ไหนดูข้างในดิว่ามันคืออะไรพี่เจลซื้ออะไรให้น้ำเพชรพี่จิ๊บก็ยังไม่รู้เลยอะ อะไรอะ สมุด ว้ายเป็นรูปหมาเลยอุ้ยกระต่ายอุ้ยม้า อะไรอีกมีอะไรอีกอู้พี่เจลให้หลายอย่างจังเลยอะ อุ้ยดินสอสีสวยมากเลยสีพาสเทล ไหนดูดิโอ้โหพี่เจลซื้อเยอะมากอะสายเปย์นี่หว่า นี่อันนี้เป็นโคดอิดใช่ไหมลายน่ารักมากเลย แล้วอะไรอีกยังไม่หมดอีกเหรอ สมุดโอ้โหน่ารักมากอ่ะ โอ้ยหมดแล้ว ต่อไปของพี่เอ
นี่ค่ะของพี่
พี่เอซื้ออะไรให้คะไหนดูดิ ทำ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  อะไรอ่ะ สีอันจิ๋วเดียวเองอ่ะ
หมดแล้ว
อะไรอีกอะไรอีกงบหมดพี่เอบอก อันนี้เป็นอะไรคะตะกร้าโค้ดอีทโอ้ยน่ารัก ไหนอีกไหนอีก ยังลบโอ้โหทำไมแต่ละคนซื้อให้หลายอันจัง ดินสอชอบไหม อือหือ มีอะไรคะ โอ้โห สีฟ้าหมดเลยเพราะน้ำเพชรชอบสีอะไร สีฟ้าใช่ไหม อุ้ยสมุดเป็นรูปหน้าหมีด้วยอ่ะอุ้ยชอบไหมคะ <laughs> ชอบใช่ไหม
ของพี่จิ๊บอ่ะ
ไม่มี
นี่ไงของพี่จิ๊บ
<laughs> เค้กไง พี่จิ๊บซื้อเค้กให้น้ำเพชรได้ไหม ได้ใช่ไหมงั้นเรามาลองชิมเค้กของพี่จิ๊บดีกว่า นี่เค้กที่พี่จิ๊บซื้อให้นะคะ ข้างบนเขาเขียนว่าอะไรด้วยน้ำเพชรรู้ปะใครเป็นคนเขียน
Happy birthday น้ำเพชร
ใช่ เนี่ยเป็นรูปหน้าเด็กน่ารักใช่น้ำเพชรจะกินอะไรก่อนคะ ตัดตัวไหนก่อน เธอจะจิ้มตาเขาเหรอเธอจิ้มจมูกเขาแล้วว้ายจมูกแหว่งเลยดูดิ
จมูกแหว่ง
จมูกหายอุ้ยเป็นหมูเลยอะเพชร จมูกหมู
เธอทำให้เขาเป็นหมู
<laughs> ชิมดิ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหม อร่อยไหม นี่ ให้น้องๆนะคะ กด LIKE กด SHERE แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้เยอะๆด้วยนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะน้ำเพชร
น้ำเพชร
บ๊ายบาย
ต่อไปวันเกิดพี่จิ๊บนอนเลยนะ
ไม่เอา